ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเกิดน้ำป่าบนดอยขุนแม่บงครับไหลลงลำห้วยและก็เอ่อล้นท่วมถนนและบ้านเรือนของประชาชนซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าขณะนี้นั้นน้ำเริ่มลดระดับลงแล้ว เมื่อช่วงเช้าครับน้ำบนดอยขุนแม่บงไหลลงสู่ลำห้วยแม่บงครับเอ่อล้นเข้าท่วมถนนและก็บ้านเรือนของประชาชนที่ตำบลโชคชัยหมู่ที่หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด และ สิบสอง ตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายทำให้น้ำท่วมถนนสายดอยหลวงเชียงของขณะนี้สัญจรได้ตามปกติแล้วครับแต่ว่าประชาชนต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ในบางช่วง นายบุญทรงเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุอย่างเร่งด่วนแล้วพร้อมเฝ้าระวังหากมีฝนตกมาเพิ่มอาจทำให้ระดับน้ำกลับมาสูงขึ้นอีกเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บขณะที่รถยนต์รถกระบะของนายสุวิทย์ใหม่ที่อายุหกสิบสี่ปีชาวบ้านโชคชัยครับซึ่งจอดไว้ที่ริมถนนสายดอยหลวงเชียงของถูกน้ำพัดหายไปด้วยเจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อรายงานถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือประชาชนต่อไป